สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ผงะน้ำประปาหนอนสีแดงทะลักลำตัวยาว 40 มิลลิเมตร เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 31 มกราคม 64 นายภวินเสนารักษ์อายุ 53 ปีชาวตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดพบสิ่งมีชีวิตมากับน้ำประปาคล้ายพยาธิมีลำตัวสีแดง 10-20 ตัวลำตัวมีความยาวประมาณ 40 มิลลิเมตรทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านหลังดังกล่าวพบว่าหนอนแดงมีจำนวนมากสอบถามนายภวินบอกว่าช่วงเช้าเวลาประมาณ 8 นาฬิกาขณะกำลังเปิดใช้น้ำประปาที่ก๊อกเพื่อเตรียมนำมาทำอาหารตามปกติแต่ปรากฏว่ามีเจ้าตัวหนอนแดงประมาณ 15 ตัวหลุดรอดออกมาด้วยซึ่งนายภวินยอมรับว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์หนอนแดงออกมาจากน้ำประปาแบบนี้มาก่อนจึงอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดูแลจัดการให้เรียบร้อยด้วยเพราะไม่กล้าใช้น้ำกลัวอันตรายและน้ำประปานี้ใช้อุปโภคบริโภคทุกวันจากการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่รับน้ำประปามาจากการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตราด ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ